สวัสดีครับ ผมชื่อนายปิยวัฒน์ อ้นชู ชื่อเล่นชื่อเบส สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วันนี้ผมได้รับหน้าที่พาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ไปเที่ยวชมห้องสมุดวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกด้วยกันนะครับ ไปกันเลย
ห้องสมุดวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก ซึ่งเมื่อเข้ามาแล้วต้องถอดรองเท้าไว้ชั้นล่างของห้องสมุด เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ และเมื่อเดินขึ้นบันไดขึ้นมา ต้องนำอาหารไว้ด้านนอกของห้องสมุดด้วยนะ และนี่คือโต๊ะสำหรับวางอาหารนะครับ เมื่อเข้ามาในห้องสมุดแล้ว ก็จะเจอกับอาจารย์ที่ทำหน้าที่ดูแลห้องสมุด หรือทำหน้าที่รับบัตรนักศึกษา เพื่อลงทะเบียนเข้าห้องสมุดวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกนะครับ และเราก็จะเห็นหนังสือที่เราชื่นชอบอีกมากมายเลยนะครับ อย่างเช่น มุมหนังสือนวนิยาย ที่มีทั้งนวนิยายรัก โรแมนติก แนวแฟนตาซี แนวนักสืบ แนวสยองขวัญ หรือนวนิยายวิทยาศาสตร์นะครับ
หรือใครที่ชอบแนววารสาร หนังสือพิมพ์ ก็จะมีมุมวารสารที่มีวารสารมากมาย ทั้งวารสารศิลปวัฒนธรรม วารสารบ้านและสวน วารสารอสท วารสารแพรว และวารสารชีวจิตด้วยนะครับ เหมาะสำหรับค้นคว้าหาความรู้เรื่องวารสาร หนังสือพิมพ์ ที่สามารถใช้อ้างอิงในการเรียนได้ มุมต่อมาก็คือ มุมปรัชญา ที่รวมเอาความรู้ต่างๆ มากมายที่เกี่ยวกับปรัชญา ไม่ว่าจะเป็นปรัชญาการใช้ชีวิต ปรัชญาการทำงาน หรือปรัชญาในการศึกษานั่นเองครับ มุมสังคมศาสตร์ จะมีหนังสือเรียนที่ไม่ได้เรียนในห้องเรียนอยู่เป็นจำนวนมาก เหมาะสำหรับการมาศึกษาเพิ่มเติมในสิ่งที่ไม่มีสอนในห้องเรียนนะครับ จะมีหนังสือเกี่ยวกับความรู้ต่างๆ เรื่องสังคมต่างประเทศ เศรษฐกิจในมุมมองต่างๆ เรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ไม่มีสอนในห้องเรียน รวมไปถึงเรื่องการเจาะระบบข้อมูลที่มีในมุมสังคมศาสตร์นี้ ในมุมหนังสืออ้างอิง ก็จะมีหนังสือเนื้อหาสาระต่างๆมากมาย ไว้สำหรับค้นหาข้อมูลหรือเรื่องราวต่างๆ และในมุมนี้ก็จะมีที่สำหรับนั่งอ่านหนังสือ หรือจับกลุ่มทำงานกันในมุมนี้ได้นะครับ ใกล้ๆประตูทางเข้าจะมีจำลองศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ไว้ให้นักเรียนศึกษาหาความรู้ประวัติศาสตร์ การประดิษฐ์ตัวอักษรไทยในสมัยกรุงสุโขทัยด้วยนะครับ วันนี้เราก็ขอจบการนำเสนอห้องสมุดวิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มาเข้าห้องสมุดกันเยอะๆนะครับ